ก็ส้ม เจอหวานก็หวาน อันใดตี้มันขมๆ จะหื้อมันหวานมันส้มก็เป๋นไปบ่ได้ ต้องคำนึงเจื้ออี้แล้วเฮาจะหายโขดหายเคียด ปี้น้องตังหลาย ทุกวันถ้าตุ๊ลุงสบายสบาย จะได้ออกมาปะมาปบโดยเอาธรรมะมาฝากฝังปี้น้องตังหลาย ผลงานตี้เฮาทำมามันประสบผลสำเร็จแล้ว ขอหื้อเฮากึ๊ดอย่างอี้ แล้วเฮาจะได้สบาย ตี้เฮาบ่สบายเมื่อเฒ่าเมื่อแก่นั้นเพราะเป๋นมูลเหตุ วันนี้จะได้นำเอาธรรมะมาเสนอหื้อปี้น้องตังหลายเหมือนเกย เพื่อหื้อต้านตังหลายได้นำไปกึ๊ดว่ามันเป๋นความจริงจานี้ เหตุตี้ทำหื้อเกิดเดือดร้อนในอนาคต มันเป๋นไปอย่างอี้ ตี้เฮาเป๋นไปอย่างอี้ ปอเฒ่าปอแก่ก็เพราะเป๋นจาอี้ มันจึงเป๋นเหตุหื้อเฮาเดือดร้อนเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ เพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องมันล้ำไปแล้วก็ล้ำไปแล้ว เอาแถมใหม่ สำหรับคนตี้ยังมีหวังในชีวิตอยู่ ชีวิตจะได้สำเร็จ ตี้มันบ่สำเร็จในชีวิตของเฮายามเฒ่ายามแก่นี้ เพราะเหตุนึ่ง ไม่แสวงหาทรัพย์สมบัติเมื่อยามหนุ่ม อันนี้เป๋นข้อแรกแล้ว เนี่ยเป๋นเหตุหื้อเฮาบ่ประสบผลสำเร็จในเบื้องป๋ายชีวิต แล้วต่อไปแถมคนตี้ยังหนุ่มยังก๋ำ ถ้าอยากประสบผลสำเร็จ ก็ต้องมีข้อตี้นึ่งนี้ เมื่อเฮายังหนุ่มยังก๋ำ เลือดร้อนอยู่ ยังมีมันสมองอยู่ มีความคิดอยู่ มีก๋ำลังตี้จะตุ้งปุ้งแฮงแตงเข้าอยู่ หื้อทำเมื่อเฮายังหนุ่มยังก๋ำ แสวงหาทรัพย์สมบัติ จะไปอยู่อยู่กิ๋นกิ๋นละเหินเปิ้นคอไปเลย อย่าไปเอาอธรรมตี้มันบ่ดีเข้ามาสู่จิตสู่ใจ๋ มุ่งหื้อผลสำเร็จในอนาคตนั้นก็คือหมั่นเยียะก๋าน อันนี้ตุ๊ลุงได้อธิบายหื้อฟังแล้วเมื่อตะวา จบไปนึ่งข้อแล้ว ข้อตี้สอง วันนี้จ๋ำไว้เน่อ ไม่ศึกษาศิลปวิทยาเมื่อยามเด็ก อันนี้เป๋นข้อตี้สอง คือก๋านทำก๋านทำงานข้อตี้นึ่งนั้น ทำด้วยร่างก๋าย ทำด้วยร่างก๋าย เมื่อก๋ายยังมีก๋ำลังธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมสูง ดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลม สมบูรณ์หมด ขันธ์ตังห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ครบบริบูรณ์หมด บ่หลงบ่ลืม ต้องหาทรัพย์เมื่อยามหนุ่มยามก๋ำ สอง ไม่ศึกษาศิลปวิทยาเมื่อยามเด็ก อันนี้หมายความว่าทำงานด้วยมันสมอง มันสมองเฮาครบบริบูรณ์อยู่ บ่เสื่อมบ่ทราม ต้องแสวงหาวิชาความฮู้ เอามาใส่ตั๋วนักๆ เป๋นข้อตี้สอง บ่ว่าวิชานั้นเป๋นวิชาหยังตี้เฮาชอบเฮาหุม ก๋านศึกษานี้บ่จ๋ำเป๋นตี้จะต้องอยู่ในโฮงเฮียนศึกษากับครูบาอาจ๋ารย์ ก๋านศึกษานี้ต้องศึกษาด้วยตนเอง ผ่อกอยด้วยตนเอง คนตี้เจริญรุ่งเรืองนั้นเพราะเปิ้นผ่อตวย ศึกษาเล่าเรียนตวย เหมือนกับว่าเฮาไปอยู่ตี้ไหน ไปเป๋นลูกจ้างคนมั่งมีสีสุข เพราะอะหยังเปิ้นถึงร่ำรวย เฮาไปผ่อพฤติกรรมของเปิ้น ก๋านอยู่วัดก็อย่างเดียวกั๋น เฮาผ่อปฏิปทาของเจ้าอาวาส ของเจ้าคณะตำบล ของเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด ศึกษาจริยธรรม ศึกษาอุปนิสัยเปิ้น ตี้เปิ้นเจริญรุ่งเรืองมาเพราะว่าเป๋นจริยธรรมเป๋นเจื้อใด หันเปิ้นเจริญรุ่งเรืองมา อันนี้หมายความว่าในทางตี้ดีนะ ก็พยายามปฏิบัติอย่างนั้น ท่านผู้ฟังตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นตุ๊เจ้าพระนาย ป้อจายแม่ญิง ข้าราชก๋านบ้านเมือง ป้อก๊าพาณิชย์ พระสงฆ์พระเจ้าบางรูปอยู่กับครูบาอาจ๋ารย์ตี้มีคนฮัก คนหุม คนชอบ ได้ศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจ๋ารย์ ได้ทอดวิชาความฮู้ไว้ ปฏิบัติต๋ามหลักนั้น พอครูบาอาจ๋ารย์หมดชีวิตไป ลูกศิษย์ลูกหาก็สามารถปฏิบัติต๋ามนั้นได้ มีรายนึ่ง ครูบาอาจ๋ารย์เจ้าอาวาสเป๋นหมอ หมอยาหมาว้อ แล้วก็มีตุ๊เจ้าอยู่อุปัฏฐากตวยต๋นนึ่ง พยายามไปฮับใจ๊ เวลาเปิ้นหมาว้อกบมาหาเปิ้น ครูบาตุ๊หลวงเปิ้นจะสั่งหื้อไปเอาอันนั้นมา เอานี่มาเยียะหยังพ่อง คาถามันว่าจาใด ก็พยายามทำปฏิบัตินั้น พอครูบาอาจ๋ารย์เจ้าอาวาสมรณภาพไป ตุ๊เจ้าตี้อยู่แตนหั้นก็ปฏิบัติต๋ามปฏิปทานั้น เกิดเป๋นตุ๊เจ้าตี้ยาหมาว้อขึ้นมาเป๋นคนตี้สองเกิดขึ้น นี้เป๋นตั๋วอย่าง บ่ต้องไปศึกษาเล่าเรียนในโฮงเฮียน ศึกษาต๋ามธรรมชาติ ก๋านศึกษานอกโรงเรียน ต้องผ่อต้องกอยเปิ้น ป้อแม่มีลูกห้าหกเจ็ดคน สามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเข้าศึกษาเล่าเรียน เป๋นนายร้อยนายพลนายพัน เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นป้อก๊าแม่ก๊าไปได้ เพราะป้อแม่ทำเจื้อใด ลูกก็ศึกษาแบบนั้น บางทีจบปริญญามาแล้ว บ่ได้เอาวิชาจากปริญญานั้นมาใจ๊ เอาวิชาตี้ป้อแม่ทำมานั้นปรับปรุงหื้อมันดีขึ้น อันนี้เรียกว่าก๋านศึกษา เมื่อเฮาเฒ่าเฮาแก่ เฮามีลูกมีผัว มีลูกมีเมียแล้ว เฮาก็ต้องศึกษาปฏิปทาของเปิ้น เปิ้นดีอย่างใด ใจ๊อย่างใด มีหลายคนแล้วเกยเป๋นลูกจ้างป้อเลี้ยง เมื่อลูนปูนป๋ายมา มาเป๋นป้อเลี้ยงก็มี เพราะได้ศึกษาปฏิปทาของเปิ้น ทำได้ดิบได้ดี หมู่นี้จึงขอฝากไว้กับพระสงฆ์พระเจ้า ภิกษุสามเณร ลูกเต้าหลานเหลนกู้คน หื้อหมั่นเฮียน สมองเฮานี่มันจดมันจ๋ำได้ ดังตี้ปี้น้องตังหลายละอ่อน พายเกมทศกัณฐ์ได้ 97 หน้าละ ยังแถมสามหน้าจะเต็ม 200 เขาเหล่านั้นละอ่อน 5 ขวบ หาเงินหื้อแม่หื้อป้อได้เถิงล้านบาทละ แล้วจะได้ต่อไปแถม จะได้ไป จะได้บ้านแถมหลังนึ่ง ตี้ดินแถม จะได้ไปแอ่วจากต่างประเทศตวยแถม เพราะว่าศึกษาเล่าเรียน ความฮู้ต่างๆ เกิดขึ้นมา จะไปกึ๊ดว่าความฮู้น้อยเดียวต่ำกว่าเปิ้น ยอบกว่าเปิ้น นิทานในธรรมบทบอกไว้ว่า มีบุรุษเปลี้ยคนนึ่ง คนเปลี้ยนี่ก็คือคนง่อย คนแขนขาพิการ บ่มีความฮู้อะหยัง บ่ได้ไปศึกษาเล่าเรียน ป้อแม่ก็จ๋น วันวันนึ่งก็ไปอยู่กับละอ่อนเลี้ยงควาย ได้กิ๋นข้าวกับละอ่อนเลี้ยงควายไปวันๆ และบุรุษเปลี้ยคนนี้มีวิชาอยู่อย่างเดียว คือดีดขี้ควายขี้เปอะเนี่ย ขึ้นไปบนต้นไม้เป๋นฮูปต่างๆ จะเอาฮูปงัวฮูปควายดีดขึ้นไปติดใบไม้จะเป๋นฮูปงัวฮูปควาย มีวิชาเดียว อยู่กับหมู่เลี้ยงควาย เปิ้นเตห่อข้าวก็ได้กิ๋นตวยเปิ้น หมู่เลี้ยงควายก็บอกว่า ขอวาดฮูปหมาหื้อกำ ก็เป๋นดีดขึ้นไปเป๋นฮูปหมาตี้ใบไม้ข้างบน ดีดขึ้นไปก็เป๋นฮูปหมูฮูปแมว อยู่หั้น วันนึ่งนั่งอยู่ตี้ใต้ต้นไม้ ก่ำลังดีดขี้เปอะหื้อขึ้นต้นไม้ ปรากฏว่าพญาเจ้าเมืองมา เปิ้นแห่แหนแตนแต๊กั๋นขึ้นมา หมู่ละอ่อนเลี้ยงควายก็ปากั๋นหนี เหลือก้าบุรุษเปลี้ยคนเดียว คนเป๋นขี้เปลี้ยนะ ไปบ่ตันเปิ้น ล่นบ่ตันเปิ้น ก็นั่งอยู่ต้นไม้หั้น พระราชาพักอยู่ต้นไม้นะ แหงนขึ้นตังบน หันเป๋นรูปไก่ รูปหมู รูปเป็ด รูปหมา รูปงัว รูปควาย พระราชาก็เปิงใจ๋ถามว่า ใผเป๋นคนมาทำนี่ หมู่อามาตย์ก็บอกว่า ถ้าจะบุรุษคนนี้ก้า เปลี้ยคนนี้ก้า พระราชาก็บอกว่า หนู เธอจงทำรูปกระต่ายให้ฉันดูสิ พระราชาบังก๋าน บุรุษเปลี้ยก็ได้พะยะค่ะ ดีดขี้เปอะขึ้นไป เป๋นฮูปกระต่าย พระราชาเปิงใจ๋ บอกว่า เฮามีคนคนนึ่งเป๋นอามาตย์ของเฮาปากนัก เฮายังบ่ตันได้อู้ มันอู้ไปเหียก่อนละ คนปากนัก บ่ดักฟังใผสักเตื้อ เฮาจะเอาหื้อบุรุษเปลี้ยเนี่ย ดีดขี้แปะเข้าใส่ปากมัน และจะฮับได้ก็จะเอาไปเข้าในวัง เวลามันอู้ออกมากำใดก็ดีดเข้าใส่ปากมัน บุรุษเปลี้ยก็ฮับกำของพระราชา แถมวันนึ่งพระราชาก็นัดเข้าไป คือมันอยู่ในผ้ากั้งผ้าม่าน เจาะฮูไว้เหียฮูนึ่ง เพื่อจะได้ดีดขี้แปะเข้าปากอำมาตย์ผู้นี้ วันนึ่งอำมาตย์ตังหลายเปิ้นขึ้นไปกราบทูลพญาเจ้าเมือง พญาเจ้าเมืองกำใดอำมาตย์คนนั้นก็อู้ น้ำบ่ไหลไฟบ่ดับ อู้ออกมา หื้อมันนั่งอยู่ตรงตี้เจาะฮูผ้ากั้งไว้ พอมันอู้มากำใด บุรุษเปี้ยก็ดีดขี้แปะเข้าใส่ จับปากมันพอดี เลียปากเลียคอแล้วก็ลืนไปลืนไป โอ้ กิ๋นไปนักแกก้า กิ๋นขี้แปะเข้าไป กำเดียวก็หน้ามืดต๋าลาย ฮากลงโละโละโละ เป๋นขี้แปะบ่ตกบ่เสี้ยง ก็เลยถามว่า อามาตย์เป็นอะไร ไม่รู้พระเจ้าค่ะ มันสาบเหมือนกับขี้แปะนี่ พระราชาก็บอกว่า เจ้าเนี่ยกิ๋นขี้แปะไปเกิ่งเปียดละ เลยก็บอกความจริงหื้อฟัง ตั้งแต่หั้นเป๋นต้นมา อามาตย์คนนั้นก็บ่ปากนักแถมซ้ำละ เพราะท่านปากนักล้ำไป จึงได้กิ๋นขี้แปะ ตั้งแต่หั้นมา อามาตย์คนนั้นก็บ่ปากนัก วันนี้ตุ๊ลุงนำมาเสนอได้สองอย่าง อย่างตี้นึ่ง วิชาเดียวเต้าอั้น พญาเจ้าเมืองหื้อบ้าน หื้อหอ หื้อเยือน หื้อเฮือน กับบุรุษเปี้ยคนนั้น แล้วหื้องัวหื้อควายตวยแถม เพราะเป๋นรางวัลตี้ดีดขี้แปะเข้าไปใส่ปากอามาตย์ อันนี้เป๋นอันนึ่งตี้มีวิชาความฮู้อย่างเดียว สามารถเอาตั๋วเอาต๋นขึ้นได้ สอง สำหรับคนตี้ปากนัก บ่ฮู้สึกตั๋ว ตุ๊ลุงอยู่ในโรงพยาบาล ไปเยี่ยมกับหลวงพ่อองค์นึ่ง เป๋นตี้แตนหมด บ่หื้อเปิ้นหลวงป้อได้อู้สักกำ เฮาถามไปกำใด หลวงป้อก็จะอ้าปาก มันก็ปากแตนเปิ้นเหียหมด ฮู้พ่องบ่ฮู้พ่อง แตนเปิ้นเหียบ่ตกบ่เสี้ยง กิ๋นยาอย่างใดเป๋นจาใด หมอมาหากี่เตื้อ มันอู้แตนหลวงป้อไปเหียหมด คนคนเนี้ยถ้ามีอย่างสมัยก่อน มีบุรุษเปี้ยนี่ ถ้าจะโดนขี้แปะละ เฮาต้องฟังเหียก่อน ไปฟั่งล่วงล้ำเปิ้นเตื้อ เปิ้นถามผัวปุ้น เมียตอบลุบลุบลุบ สอนตวยเน่อ บ่าเดี่ยวนี้นะ หื้อพิจารณาเหียก่อน เปิ้นถามลูกเปิ้น ป้อมันตอบ แม่มันตอบแตนลูกเปิ้น เปิ้นใค่อู้กับกั๋นก็เปิดโอกาสหื้อเปิ้นพ่อง อย่าไปอู้แตนเหียปะตกปะเสี้ยงเน่อ จ๋ำไว้เน่อ มีกู้บ้านกู้จองอะ มีกู้หอกู้เฮือน เปื้อเปิ้นถามป้อหลวงปุ้นว่าประชาชนมีเต้าใด มีกี่หมู่บ้าน แม่หลวงแอกหะแตกตอบไปเหียปะตกปะเสี้ยง อันเนี้ยมันล้ำกั๋น ดีบ่ดีจะโดนขี้แปะสักวันน่ะ เปิ้นถามกำนัน แม่กำนันปากไปเหียก่อน บ่ได้ถามตั๋วเก่า เปิ้นถามครูบาอาจ๋ารย์ ลูกศิษย์นั่งเฝ้า อู้ไปลุบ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  มันมีอยู่สองอย่าง วันนี้นำมาเสนอ ข้อตี้นึ่ง วิชาความฮู้วิชาเดียว สามารถแป๊ตั๋ว แป๊เนื้อแป๊ตั๋วได้ สอง คนตี้ปากนักหื้อพยายามระงับปากเหียพ่อง เปิ้นถามนายอำเภอ ปลัดตอบแตน มันบ่ใจ้เรื่อง ความประสงค์เปิ้นจะเอาอันใดอันนึ่ง เต๊อะ สมมุติว่า เฮาจะเอาบ่าแคว้ง มันขม บ่หื้อเปิ้นสักกำ ไปเอาฟ้าทะลายโจรไปหื้อเปิ้นเนี่ย เปิ้นจะต้องก๋านบ่าแคว้งขม ฟ้าทะลายโจรก็ขมอย่างเดียวกั๋นนะ แต่มันบ่เหมือนกั๋น อันเนี้ยตี้ตุ๊ลุงนำมาเสนอหื้อปี้น้องตังหลาย บางทีเปิ้นมีความประสงค์จะอู้กับคนนึ่งมันสบายใจ๋ เพราะบ่ได้ปะ บ่ได้ปบกั๋นมาเมินแล้ว ได้อู้กั๋นพ่อง เปิ้นถามแม่ลูกตอบเหีย ถามป้อลูกตอบเหีย ถามป้อผัวแม่ผัว ลูกญิงลูกสะใภ้ไปตอบแตนเหีย ถ้าคนใดได้ฟังตุ๊ลุงวันนี้ก็ขอหื้อต้านตังหลายยั้งไว้เหียก่อน วิชาความฮู้แสวงหาไปเต๊อะ อย่างเดียวเต้าอั้นน่ะ สามารถมีจื้อมีเสียงได้ ขอหื้อเอากั๋นแต๊ๆ อนาคตต้องเจริญรุ่งเรืองสดใสแน่นอน ตุ๊ลุงบ่อยากอู้เรื่องส่วนตั๋วสักหน้อย จ๋ำเป๋นต้องอู้ ในสมัยโบราณเปิ้นมีธรรมมหาชาติ 13 กัณฑ์ ตั้งแต่กรเถิงนกรกัณฑ์ ตุ๊ลุงเลือกเตสน์ตุ๊จกกัณฑ์เดียว ปรับปรุงหื้อมันดีมันงามขึ้น หื้อต๋ามตันต๋ามกาลสมัย ก็ปรากฏว่า กำว่าตุ๊จกนี้ก็เป๋นตี้ฮู้กั๋นทั่วๆ ไปแล้ว เป๋นตุ๊ลุงทองแม่ริม วิชาเดียวนะ ก้าตุ๊จกนั่นแหละ จ๋นมหาวิทยาลัยเปิ้นหันว่าธรรมตุ๊จกกัณฑ์เดียวเนี่ย มันสามารถประยุกต์เป๋นธรรมะได้ เปิ้นก็เลยสนองความต้องก๋านเป๋นผลสำเร็จในอนาคตเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ ได้รับปริญญาโทตวยเปิ้น หมู่นี้เป๋นต้น ขอหื้อศึกษาเล่าเรียนเต๊อะ อนาคตจะสดใสแน่นอน ผู้ตี้จะเดือดร้อนเมื่อลูนนะ ผู้ตี้บ่ศึกษาเล่าเรียนอะหยังสักอย่าง ติ้วปูนก็ติ้วเมื่ออายุ 10 ป๋ายจ๋นปอ 50 ป๋ายก็ติ้วปูนตะฮอดบ่าเดี่ยว บ่เป๋นศาลาตวยเปิ้นสักเตื้อ วัดอั้นวัดนี้กี่ตารางเมตร กี่ตารางวา จะเสี้ยงปูนเต้าใด เสี้ยงแฮ่ เสี้ยงหินเต้าใด บ่ได้ศึกษาตวยเปิ้น อยู่ๆ กิ๋นๆ อย่างคนโบราณเปิ้นว่า กบเฒ่าเฝ้าเก๊าดอกบัว เฝ้าอยู่ตี้เก๊าดอกบัวนะ 4 เดือน 5 เดือนก็เฝ้าอยู่หั้นน่ะ ดอกบัวมีเกสรดอกไม้หอม หมู่แม่เผิ้ง หมู่แมงปู้ เอาไปเหียหมด เอาเกสรดอกไม้ไปทำรังพ่อง เอาไปทำน้ำหัวพ่อง น้ำหัวเผิ้งนี่หวาน กบเฒ่าเฝ้าอยู่หั้นตลอดเวลา บ่ได้หยังสักอย่าง เพราะว่าอนาคตจะได้บ่สดใส จะบ่เจริญรุ่งเรือง เพราะว่าบ่ศึกษาเล่าเรียน พระธรรมกำสั่งสอนตี้ตุ๊เจ้าพระนายเปิ้นสอนตึงวันตึงวันนี้ จากสถานีวิทยุต่างๆ โดยเฉพาะสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพวรสิทธาจารย์ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกตลอดคืนตลอดวันเลย เป๋นธรรมะกำสั่งสอน บ่ฟังสักกำ บ่ศึกษาสักกำ แล้วก็ไปทำผิดทำพลาด ในที่สุดมาก็รับเคราะห์รับกรรม อนาคตก็บ่สดใส ปี้น้องตังหลาย ตุ๊ลุงนำมาเสนอสองข้อแล้วเน่อ คนตี้อนาคตบ่สดใส จะเดือดร้อนเมื่อลุนนี่นะ นึ่ง เป๋นคนบ่แสวงหาทรัพย์สมบัติเมื่อยามหนุ่มยามก๋ำ อยู่ๆ กิ๋นๆ ไปเป๋นวันเป๋นวัน เหือะเหินเลินเล่อ ขึ้นล่องขึ้นล่อง สอง บ่ศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาหยัง แป๋งข้าวต้มป้วย แป๋งขนมจ๊อก ต้องไปผ่อไปกอยเปิ้น จะไปว่าบ่ปอทำไปเต๊อะ อย่างบ่เหลือก็ตึงปอกิ๋นปอใจ๊ ขอฝากไว้ อันนี้เป๋นธรรมในตางพระพุทธศาสนา ก๋านทำก๋านทำงานนี้ใจ๊ร่างก๋าย ก๋านศึกษาเล่าเรียนนี้ใจ๊มันสมอง ไปผ่อกอยคนปลูกลำไย ตึงหดน้ำ ตึงใส่ปุ๋ย ขายกิโลได้ 8 บาท 9 บาท คนขาย คนไปซื้อเอามาขายได้ก๋ำไร ขายได้กิโล 14 15 บาท ลองกึ๊ดใจ๋ผ่อลอ เฮาเยียะตึงปี๋ได้ 9 บาท เขาเอาเฮามาขายกำเดียวได้ไป 6 บาท 7 บาทแล้ว เมื่อเถิง 5 วันได้ก๋ำไรกิโล 6 บาท 10 กิโลก็ 60 100 กิโลก็ 600 1,000 กิโลก็ 6,000 เฮาได้ 9,000 อย่างเก่าตึงปี๋ ใจ๋ใส่ดูแลมันแถม คนตี้ทำงานมันสมองเนี่ย เป๋นคนตี้ร่ำรวย ก๊าขายก็ลายล่องต้องบ้านเตียวเมืองก็มีก๋ำไร อันนี้ก็ขอหื้อปากั๋นศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย พระธรรมกำสั่งสอนกว่าตี้จะมาเถิงเฮานี่บ่ใจ้ง่ายๆ ทีแรกพระพุทธเจ้าจะบ่เตสน์หื้อใผฟังแล้ว พญาพรหมจื้อท้าวสหัมบดีพรหมมานิมนต์พระพุทธเจ้าจึงเตสน์ มาเถิงหูเฮาแล้ว เฮาบ่ฟัง แล้วอนาคตมันจะสดใสเจริญรุ่งเรืองเต้าใด ปฏิบัติธรรมไปเต๊อะ ป้อออกแม่ออก ตี้เสนอมาหื้อตุ๊ลุงฟังเนี่ย ขออนุโมทนาสาธุตวย ตี้ต้านตังหลายสนใจ๋ในธรรมะ คนอยู่ในศีลกิ๋นในธรรมเนี่ย เป๋นคนตี้มีความสุขก๋ายสุขใจ๋ มีลูกน้อง ลูกน้องดี ลูกน้องมีปฏิปทา เอาตี้ครูบาอาจ๋ารย์ไปใจ๊ เจริญรุ่งเรืองขึ้น เฮาจะสังเกตว่าบางต๋นบางองค์เนี่ย ปอเฒ่าปอแก่ กำวัดกำวา 70 80 บ่มีลูกศิษย์ลูกหาตี้จะมาจ้วยมาเหลือในยามเฒ่ายามแก่ ซักผ้าก็ซักคนเดียว บิณฑบาตก็บิณกิ๋นคนเดียว บ่มีลูกศิษย์ลูกหาจ้วยเหลือ เพราะว่าเมื่อยามหนุ่มยามก๋ำ บ่ศึกษาเล่าเรียนอะหยังไว้ บ่เคร่งครัดอยู่ในศีลในธรรม ลูกศิษย์ลูกหาใหญ่ขึ้นมาหนีหมดไปสร้างความเจริญตี้อื่น บ่ได้เอาปฏิปทาของครูบาอาจ๋ารย์ไว้ เพราะฉะนั้นป้อออกแม่ออก ตุ๊ลุงนำมาเสนอหื้อฟัง ลองพิจารณาไปเต๊อะ มันจะถูกเต้าใดผิดเต้าใด ก็หื้อแก้ไขเอากั๋นคนเดียวใผคนเดียวมัน ของนี้กว่าตี้เฮาจะได้ฟังนั้นมันเป๋นของยาก เอามาหื้อฟังขำบ้าน ขำในเฮือน ขำบนเฮือน ขำในตี้นอน ในตี้สุด ขำห้องน้ำห้องส้วม ไปแพะไปป่าก็วิทยุไปตวย มาแผวนี้แล้วก็ยังบ่ฟังเตื้อ ก็บ่ฮู้จะว่าจะใดละ บ่ฮู้จะฮ้องเพลงจะใดกั๋นฟังแล้ว โอ้ ปัดปอนนะเน่อ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเต ภวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง